วันนี้เราจะพาไปเปิดเผยจำนวนเงิน ฟร้องศุภกิจ ทักไปยืมเพื่อนเอ้ชุติมาแต่ไม่ได้คืน สุดท้ายฝ่ายหญิงต้องเป็นคนคืน ถือเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกหลังเลิกสำหรับ ฟร้องศุภกิจอดีตแฟนรุ่นลูกเอ้ชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกกันได้ย้ายออกมาจากบ้าน และฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ แต่ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์ในหรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกว่าเทปนี้เดือดกันสุดๆเลยก็ว่าได้ ต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาแบบยอม โดยทางด้านแม่ฟร้องศุภกิจเผยสาเหตุลูกชายฟร้องศุภกิจเลิก เอ้ชุติมาเพราะว่าฝ่ายหญิงหมดตัวไม่มีเงินทั้งๆที่เคยสัญญาจะเลี้ยงดูลูกชาย ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าฟร้องพี่ถามจริงๆฟร้องเล่นการพนันไหมลูก ซึ่งทางด้านฟร้องศุภกิจตอบว่าไม่เคยเล่นครับ ผมโดนโกงมีคนทักมาชวนร่วมลงทุนปั่นบาคาร่า ผมโอนเงินไปลงทุนเขาบอกจะได้ยอดแล้วถอนได้ก็โอนเขาไปอีก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่ผมไม่เคยเล่นจริงๆ โดยจำนวนเงินที่ฟร้องศุภกิจเสียพนันบาคาร่าโดยเงินที่ทางด้านฟร้องศุภกิจ เติมเข้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถถอนได้เป็นเงินทั้งหมดจำนวน แปดแสนสี่หมื่น บาท นอกเหนือจากนี้หนี้พนันบาคาร่าทางด้าน เอ้ชุติมาแฉอีกว่าฟร้องศุภกิจทักไปยืมเงินเพื่อนเอ้ชุติมา สองแสนห้าหมื่น บาทอีกด้วย แต่สุดท้ายเอ้ชุติมาต้องเอาเงินไปคืนแทน